สำหรับวันนี้ เป็นวันสุดท้าย ที่เราชาวพุทธ เราชาวพุทธจากหลายที่มาจัดกิจกรรมณวัดป่าวังควรแห่งนี้ กิจกรรมที่ทางประธานสงฆ์ได้รับมานั้นคือ การบวช เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบหก ซึ่งโครงการก็สิ้นสุดวันนี้ ซึ่งการ บรรพชาอุปสมบทนั้น รวมแล้วก็มีเกือบสามสิบรูป ที่ได้บวชร่วมโครงการ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด รูปแต่อยู่คนละที่ เพราะอะไร เพราะปัญหาเรื่องโรคระบาด เรื่อง ความเหมาะสม แห่งปัจจุบัน อุปัชฌาย์พิจารณาเห็นว่าการแยกกันอยู่เป็นเรื่องดี ก็แยกกันอยู่หลายที่ ตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งมีการบวชเนกขัมมะบารมี มีการ บวชศีลจารินี ซึ่งเราจะรวมตัวกันเยอะก็ไม่ได้ ปัญหาเดียวกันคือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องแยกกันอยู่ แต่ด้วยจิตตั้งมั่น เชื่อมั่น และมีศรัทธาที่จะปฏิบัติ ในโครงการกิจกรรมนี้ จนทำให้พวกเราผ่านพ้น มาได้ด้วยดี จนถึงวันนี้ ในฐานะผู้รับโครงการมาซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะ เป็นเจ้าคณะตำบลพญาเม็งรายหรือตำบลเมงรายธรรมยุทธ ก็ขออนุโมทนาต่อลูกหลาน ที่ ตั้งใจมาอยู่ เสียสละชีวิต อันร่าเริงทางบ้าน เข้ามาอยู่ในวัด เพื่อฝึกหัด เป็นสามเณร บางคนอายุเยอะยี่สิบขึ้นก็เป็นพระภิกษุสงฆ์ การเสียสละเข้ามานั้น เรามาอยู่ไม่ได้มาทำตามใจตัวเอง เรามาอยู่ในกฎระเบียบ เท่าที่สังเกตดูลูกเณรที่ประจำอยู่ณ สถานที่แห่งนี้ ทั้งเก่าและใหม่รวมแล้วก็ยี่สิบเจ็ดรูปตั้งแต่วันแรก ซึ่ง ถือว่าโดยรวมคือสอบผ่าน โดยรวม จึงขออนุโมทนาต่อลูกเณรทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ต่อหรือจะออกไปทำบ้าน ซึ่งการที่เราได้มาศึกษา เรื่องพระศาสนานั้น สิ่งที่ท่านเน้นจริงๆคือ ระเบียบ ความอดทน สุภาษิตหรือธรรมบท ธรรมะ ท่านจะบอกไว้ว่า ขันติความอดทน โสรจักความสงบเสงี่ยม บางคนก็ถูกครูบาอาจารย์ สอนอย่างแรงก็มี แต่เราก็อดทนอยู่ ตั้งใจปฏิบัติตาม เรา ยอมรับและเข้าใจว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ควรไม่ควร โสรจักความสงบเสงี่ยม เราก็มีความสงบเสงี่ยมพยายามทำให้สงบเสงี่ยม ซึ่งสิ่งนี้ ก็นับว่าบรรดาลูกเณรทั้งหลาย ได้ตั้งใจปฏิบัติ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ทั้งนั้นทั้งนี้ เมื่อมีการเริ่มต้น ก็ต้องมีการสิ้นสุด คือก็คือวันนี้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่ออุปัชฌายะ จึงอยากจะฝากลูกเณรทั้งหลาย หรือบุคคลที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติ แต่ระยะเวลามีไม่มาก จึงอยากขอให้ ท่านเหล่านั้นหรือพวกเราทั้งหลายนี้ น้อมนำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไปปฏิบัติ สิ่งนั้นคือ ไม่ผูกกรรมจองเวร ไม่อาฆาตแค้น อโหสิกรรม อภัยทาน ถ้าเรามีธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ เราก็จะมีความสุข ซึ่งบทธรรมอีกบทหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ว่าพรหมวิหารสี่ประการคือมีเมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขา ถ้ามีในจิตดวงใด หรือมีในบุคคลใด บุคคลนั้น ก็จะพบความสุขสงบ บุคคลรอบข้าง หรือสังคมใดก็ตาม ที่บุคคลในสังคมนั้นๆมีคุณธรรมเหล่านี้ บุคคลนั้นๆหรือสังคมนั้นๆก็จะพบความสงบสุข ลูกเณรทราบหรือไม่ การที่เราบวชนี้ เปรียบดังคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่เลี้ยงดูแลเรามา เปรียบได้ดังท่านได้ บริจาคเลือดเนื้อ ให้ทานเลือดเนื้อ ไว้ในพระพุทธศาสนา อานิสงส์นั้นมีมากมายมหาศาล เมื่อถึงวาระ ครั้งสำคัญของชีวิต นั้นคือมรณะภัยคือการที่จะหมดอายุขัยเข้ามาถึง ท่านเหล่านั้นย่อมคิดถึงบุญกุศล โดยเฉพาะบุญในการบริจาคเลือดเนื้อไว้ในพระศาสนา เมื่อท่านเหล่านั้นคิดถึง จิตตั้งมั่นในบุญกุศลส่วนนี้ จิตดวงนั้น ก็จะไปสู่สุคติ ด้วยเหตุนี้ เรามาอยู่ในพระศาสนา จึงต้องรักษากฎระเบียบข้อวัดปฏิบัติ หรือทำคำสอน ประเพณี อริยประเพณี ที่ครูอาจารย์ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติ ให้ได้ แบบไม่ล่วงเกิน จึงจะเกิดอานิสงส์เยอะ ซึ่งก็ขอฝากเธอทั้งหลาย ลูกเณรทั้งหลายเนี่ย ให้ทราบดังนี้ ต่อไปนี้ก็ให้ว่าตามนะโดยเฉพาะลูกเณรออกเสียงดังๆบัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ซึ่งได้บรรพชา
ซึ่งได้บรรพชา
เป็นสามเณร
เป็นสามเณร
ตั้งแต่วันที่สอง
ตั้งแต่วันที่สอง
เมษายน
เมษายน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้
วันที่สิบหกเมษายน
วันที่สิบหกเมษายน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้ตั้งใจปฏิบัติ
ได้ตั้งใจปฏิบัติ
ศึกษาเล่าเรียน
ศึกษาเล่าเรียน
ศีลธรรมอันดีงาม
ศีลธรรมอันดีงาม
จากครูอาจารย์
จากครูอาจารย์
มาเป็นเวลาอันสมควร
เป็นเวลา อันสมควร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศบุญกุศล
อุทิศบุญกุศล
ที่ได้บำเพ็ญมา
ที่ได้บำเพ็ญมา
ตลอดระยะเวลา
ตลอดระยะเวลา
ที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรนี้
ที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรนี้
เพื่ออุทิศถวาย
เพื่ออุทิศถวาย
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สมเด็จพระเทพ
สยามบรมราชกุมารี
สยามบรมราชกุมารี
ตลอดถึง คุณปู่คุณย่า
คุณปู่คุณย่า
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ผู้มีอุปการะคุณ
ผู้มีอุปการะคุณ
และญาติโยมทั้งหลาย
และญาติโยมทั้งหลาย
ที่สนับสนุน
ที่สนับสนุน
ปัจจัยทั้งสี่
ปัจจัยทั้งสี่
ด้วยดีตลอดมา
ด้วยดีตลอดมา
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ประสบความสุขความเจริญ
ประสบความสุขความเจริญ
ด้วยอายุ
ด้วยอายุ
ด้วยวรรณะ
ด้วยวรรณะ
ด้วยสุขภาละ
ด้วยสุขภาละ
ตลอดไปด้วยเทอญ
ตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ